นี่มันอะไรกันเนี่ย สองมหาเทพที่ไหนกำลังต่อสู้กันอยู่ พลังนี่มันเหมือนพายุสายฟ้าชัดๆ
ไม่ว่าจะเป็นใคร ก็เหมือนเทพเจ้าตีกัน คนธรรมดาซวยจริงๆ คาดว่านอกจากพวกเรา3คนแล้ว คนที่เข้าไปในดินแดนลับนั้นคงไม่มีใครรอดออกมาได้ เส้นทางการฝึกฝนช่างอันตรายจริงๆ พวกเราขุดให้ลึกกว่านี้อีกหน่อยเถอะ
สายฟ้าพวกนี้มันน่ากลัวเกินไป เสวียซี่ ยังยืนเอ๋ออะไรอยู่ รีบมาขุดให้ลึกกว่านี้กับพวกเราเร็ว โดนเข้าไปทีนึงไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ฉัน รู้สึกแปลกๆเหมือนกับว่า มีอะไรบางอย่างที่ฉันคุ้นเคย
ไม่คิดเลยว่ายันจะเปลี่ยนแปลงคุณภาพได้ถึงขนาดนี้หลังจากเปลี่ยนแปลงปริมาณ น่าเสียดาย ฮ่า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 เป็นไงล่ะ หลี่เสี่ยวฟาน แกยังสามารถปล่อยหมัดที่รุนแรงกว่านี้ได้อีกไหม ให้ฉันได้เห็นพลังที่แท้จริงของมหาเทพโบราณหน่อย จัดการหลี่เสี่ยวฟานที่ฉันเดี๋ยวนี้
แบ่งร่างหมื่นวิถี
ถ้าไม่ตายเดิมๆ คิดว่าใช้กลยุทธ์คนหมู่มากแล้วจะได้ผลหรอ กำจัดพวกมันซะ
มู่หลงหยุนไห่
หืม
รับความพิโรธสายฟ้าของฉันไปซะ
รีบปกป้องฉัน
เป็นไปได้ยังไง
บอกแล้วไง ร่างกายของมหาเทพโบราณไม่ใช่สิ่งที่แกจะเอาชนะได้ ตอนนี้ถึงตาของแกที่จะต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีของฉันแล้ว บทขยี้มันซะ นี่มันร่างแยกหนอ
ดูทางนี้ ไป
ลีเซียวฟาน แกยังกล้าใช้วิธีกระจอกแบบนี้อีก
ขอบคุณสำหรับคำชม แต่เมื่อเทียบกับนายแล้ว ยังห่างชั้นนัก
หืม ไอ้โง่ บอกแล้วไงว่าร่างกายของมหาเทพโบราณไม่ใช่สิ่งที่แกจะเอาชนะได้ ไม่ ไม่ใช่ ไอ้สารเลวนี่กำลังจะ
ยังไม่รีบตื่นอีก ท่านผู้อาวุโส วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ